สวัสดีค่ะ สวัสดีมาเจอกับกัน Maruko ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ห้า อ่า ที่ Maruko กักตัวอยู่ที่นี่ ก็วันนี้เป็นอาหารอีกมื้อหนึ่งที่ทางโรงแรมหรือว่า อ่า ทางรัฐบาลเขาจัดมาหามาให้ทานนะคะ อ่า จะเป็นกล้วยบวชชี แล้วก็จะเป็นขนมจีนน้ำยากะทิค่ะ อ่า จะเป็น อ่า เนี่ยค่ะ ที่เขาใส่มาให้แต่ว่า Maruko ทานคิดว่าจะทานไม่หมดก็เลยแบ่งใส่ชามทานค่ะ ก็วันนี้ก็มาทานข้าวด้วยกันค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องว่า อ่า เมื่อวานนี้ที่ไปลงไปตรวจข้างล่างที่ไปตรวจโควิดเนาะ ก็เดี๋ยวจะมีภาพประกอบอยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ คือเขาจะเรียกลงไปโทรศัพท์เรียกลงไปข้างล่างเนาะ เสร็จแล้วก็ อ่า นั่งนั่งเรียงแถวคือเว้นระยะห่าง เสร็จแล้วก็ตามลำดับก็คือใช้ อ่า สำลีแห้งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ใช้ตรวจสารหาสารโควิดนะคะ แหย่เข้าไปในรูจมูกของเราจนสุดเลย แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือแหย่เข้าไปในลำคอของเราจนสุดเลย เสร็จเลยค่ะ ก็ไม่ยาก แต่ก็รู้สึกกระอักกระอ่วน เพราะว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเราเนาะ ก็เมื่อวานนี้รู้สึกว่า อืม เหมือนจะปลอดภัยโล่งไปอีกระดับหนึ่งหรือเปล่า เหลืออีกหกวัน หกวันเนาะ วันนี้เป็นวันที่ห้า ก็ Maruko ก็ออกจากโรงแรมนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่ค่ะ ขอให้ปลอดภัยสาธุ โอเคค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ขนมจีนภาษาญี่ปุ่นก็มีค่ะ ขนมจีนนะคะที่ญี่ปุ่น ไม่มีค่ะ แต่ว่าเขาจะคล้ายๆเส้นขนมจีนก็คือเส้นโซเมง วันนี้สู้ตายค่ะ ขนมจีนของโปรด ก็เนี่ยค่ะจะเป็นแบบนี้ <coughs> นิฮงโซเมงนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ก็ โอ้ เผ็ดคาระ มันจะคาระ <coughs> ごめんなさい辛いです <laughs> เผ็ดนะ ไปแล้วกินไม่ได้ เผ็ด แม่เจ้า ต้องค่อยๆกินทีละน้อยละ อยากกินแต่เผ็ดอ่ะอืม อยากกินแต่เผ็ด พอเหอะ มากินอันนี้ดีกว่า กินขนมหวานค่ะ อ่ะ รู้แล้ว เรามีอาหารเสริมของ แอมเวย์ค่ะ ก็เป็นโปรตีน ทานไม่ได้เหรอ ไปทานโปรตีนกันต่อดีกว่าค่ะ อ่ะอ่ะ มาต่อกันเลยค่ะ วันนี้อาหารกลางวันคือ Maruko ทานไม่ได้มันเผ็ด <laughs> ขนมจีนเผ็ดค่ะ さっきのお昼ご飯は辛くて、めちゃめちゃ辛くて、食べられ、食べられなかったから、うん、なんかどうか食べるものが部屋にがあります。あの、これはニューซีไลท์แอมเวย์の、あの、プロテイン、โปรตีนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชงโปรตีนกัน ก็โปรตีนเนี่ยทำ อ่า เขาเรียกว่าอะไรเสริมสร้างทำให้ร่างกายของเรามีพลังเนาะ เขาผลิตมาจากถั่วเหลือง แล้วก็ ข้าวสาลี แล้วก็ถั่วต่างๆค่ะ ก็สิ่งที่ Maruko ชอบก็คือทานนม ขอบคุณนะคะ Maruko มีเพื่อนอยู่ที่กรุงเทพ ก็ นางก็ เอาไอ้นี่มา โทรศัพท์หาพี่อยากได้โปรตีนน้องเอามาส่งให้พี่หน่อยได้ไหม น้องก็ใจดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะน้องจีน่า เอาละค่ะ เริ่มกันเลย อันนี้ก็คือรสจืดนะคะ ที่ Maruko ชอบทาน เพราะว่า Maruko ไม่ชอบทานหวาน ก็ได้แกะทานเข้าไปมั่งแล้ว เดี๋ยวเช็คก่อน เพราะวันนี้จะทานแค่หนึ่ง แค่หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนก็เท่ากับ แปดสิบ กรัมมั้ง ก็ ไม่ต้องอะไรเลยนะคะ น้ำเย็นหรือน้ำเปล่าค่ะ อันนี้คือน้ำที่โรงแรมเขาให้มา ก็ เราจะใส่ น้ำเข้าไป สองร้อย อันดับแรกก็คือใส่โปรตีนเข้าไปก่อนค่ะ โปรตีนหนึ่งช้อน โปรตีนหน้าตาของโปรตีนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือดีมากๆเลยนะคะ อาหารเสริม หนึ่งช้อนนะคะ Maruko ใส่เข้าไปหนึ่งช้อน ก็ เก็บก่อน เดี๋ยว Maruko ขอเก็บก่อนนะคะ นี่ค่ะ นิวซีไลท์ นิวซีไลท์ของ อ่า แอมเวย์คือโปรตีนค่ะ สนใจสั่งได้นะคะ <laughs> ไม่ใช่แม่ค้าค่ะ แต่อยากแนะนำว่าเขาดีจริงๆ ว่าเขาทานแล้วไม่เหนื่อยนะ แล้วก็ อ่า ถ่าย ถ่าย ถ่ายสบายอะ คือโปรตีนทำให้บางทีอาหารที่เราทานเข้าไปอะ มันทำให้ อ่า มันไม่ครบเนาะ บางทีเราทานผักเข้าไป ทานเนื้อเข้าไป แต่ แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันครบหรือเปล่า แต่ถ้าทานตัวนี้เพิ่มเข้าไป มันทำให้ร่างกายของเรามันได้ครบทุกส่วนไง ก็เลยอยากแนะนำค่ะ ก็เดี๋ยวใส่น้ำเปล่าค่ะ เติมน้ำเปล่าเข้าไปประมาณ สองร้อย ชงง่ายค่ะ สองร้อยมิลลิลิตรเนาะ โอเคได้สองร้อยแล้วค่ะ ก็ทีละสเต็ปนะคะ เดี๋ยว Maruko ทำล้มเดี๋ยวจะเป็นเป็นเรื่อง ก็นี่นะคะ สองร้อยมิลลิลิตร อาจจะเยอะไปนิดนึงหรือว่าแก้วเขาเอียงนะ แล้วเขาจะมีฝามาให้ แก้วนี่เราซื้อแยกนะคะ ใช้ดีมากเลยแบบว่าไม่ต้องมามาคนมาผสมอะไรให้วุ่นวายคือเช็คค่ะ เช็ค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 อย่างเดียวค่ะ โอเคเริ่มเช็คกันเลย รสจืดเนี่ย มันจะไม่มีรสชาติอะไร มันจะเป็นรสชาติเหมือน เอาเอาง่ายๆว่าคนเคยกินน้ำเต้าหู้ ให้จินตนาการเลยนะว่าคนกินน้ำเต้าหู้แต่ไม่ใส่น้ำตาลจะประมาณนั้นเลยค่ะ รสชาติของน้อง อันนี้แหละที่ Maruko ชอบเพราะว่า ทานแล้วไม่เหนื่อยอะเอาง่ายๆว่า เวลา หนึ่งวันเนี่ย เราทำอะไรลงไปมั่ง เราออกกำลังกายหรือว่าเราใช้พลังงานในร่างกายของเราแล้ว บางทีเราอาจจะเหนื่อยจะเพลียเนาะ ทานตัวนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะ แค่คุย <laughs> จีน่าฟังพี่กันอยู่หรือเปล่า พี่กันชอบมากเลยขอบคุณค่ะ โอเค ได้แล้วนะ ได้แล้วค่ะ นิวซีไลท์โปรตีน じゃあ皆さん美味しいですよแอมเวย์โปรตีนคาราดาโนทาเมะ รสชาติของเขานะคะ เปิดออกมาก็คือ เอาง่ายๆว่า ถ้าไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรว่ารสชาติของน้องเขาจะจืดแต่ไม่หวาน คือถ้าเราทานเพื่อสุขภาพก็ ก็โอเคไปได้ค่ะ มันจะไม่จืดไม่มีรสหวานรสเค็มรสอะไรใดๆทั้งสิ้น เอาต้มถั่วเหลือง น้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาล คิดแค่นั้นค่ะ ทานค่ะ อืม ทานง่าย อร่อย อืม หนึ่งวันเนี่ยเราจะทานกี่รอบก็ได้ Maruko ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่า อ่า พยายามที่จะทานสองรอบอะ คือทานหนึ่งช้อน อ่า ช่วงเวลาหลังอาหารหรือก่อนอาหารอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เราอิ่ม แล้วตอนเย็น Maruko จะทานข้าวน้อย แล้วก็ทานตัวนี้ค่ะ ตอนเช้ามารู้สึกว่าขับถ่ายดี ระบบการขับถ่ายเนาะ ระบบการขับถ่ายดี แล้วก็ทำให้เราตื่นเป็นเวลาค่ะ หน้าเราไม่เพลีย เราไม่โทรมด้วย เพื่อนๆคะ ลองไปซื้อทานกันนะคะ Maruko ไม่ได้ขายค่ะ Maruko ไม่ได้โฆษณาค่ะ Maruko มาเล่าสู่กันฟัง โอเคค่ะ ทานหมดแล้ว <coughs> สรุปแล้วอาหารกลางวันมื้อนี้ก็คือ ฟาว <laughs> กินไม่ได้ ทางโรงแรมเขาอาจจะแบบว่า อ่า รสชาติเนาะ บางคนก็อาจจะชอบเผ็ดมาก หวานมาก เค็มมาก แต่วันนี้รู้สึกว่า เครื่องพริกแกงของ ของ ของทางโรงแรมมันอาจจะแบบทำรสชาติเข้มข้นมากไปนิดนึง ก็เลยไม่ค่อยถูกปาก Maruko ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะคะ รสชาติก็อร่อยทีเดียวเลยแหละ แต่ว่าความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ Maruko ก็ชอบแบบว่ารสชาติแบบกลางๆอะไรเงี้ย รสชาติจืดๆนิดนึงอะไรเงี้ย ถึงได้กินโปรตีนรสจืดไง โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้กักตัวเป็นวันที่ห้า ใกล้แล้ว ใกล้ความเป็นจริงแล้วมาครึ่งทางแล้วค่ะ เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กัน Maruko ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับกัน Maruko ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันวันที่หกค่ะ นี่ก็คือเขากำลังตรวจหาเชื้อโควิดกันอยู่ชั้นหนึ่งค่ะ ทุกคนที่เข้ามากักตัวที่นี่ก็จะ อ่า ทำแบบนี้ทุกคนค่ะ ก็สองรอบ รอบที่หนึ่งจะเป็นวันที่สามถึงวันที่สี่ รอบที่สองก็จะเป็นวันที่เจ็ดถึงวันที่แปดค่ะ ก็ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ Maruko อยู่ชั้นที่หกนะคะ ที่ อ่า ถ่าย อ่า ทำการถ่ายวิดีโอลงไปค่ะ